สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งมาชวนทำเบอร์เกอร์ไก่ทอด ใครไม่ชอบของทอดข้ามเมนูนี้ไปก่อนเลยนะ เหมือนเดิมท้ายคลิปมีการคำนวณต้นทุนให้นะจ๊ะ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยนำอกไก่มา 500 กรัม หรือครึ่งกิโลป้าได้ชิ้นขนาดประมาณนี้มาทั้งหมด 3 ชิ้นค่ะ หั่นเป็นชิ้นขนาดตามต้องการเลยค่ะ จะหั่นเล็กหั่นใหญ่อันนี้ขึ้นกับขนาดของตัวขนมปังเบอร์เกอร์ที่ใช้ คลิปนี้ป้าใช้ขนมปังเบอร์เกอร์ไซส์เล็กนะคะ ดังนั้นอกไก่ 1 ชิ้นแบบนี้เนี่ย ป้าตัดแบ่งออกมาเป็น 8 ชิ้นเล็กนะคะ มันอาจจะมีชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าหลังจากทอดเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าชิ้นไหนใหญ่เกินไปเราตัดออกได้ค่ะ แล้วถ้าชิ้นไหนเล็กเกินไปเราก็เอาส่วนที่ตัดออกมาจากชิ้นใหญ่ไปโปะไม่งงเนาะ นำอกไก่แต่ละชิ้นมาทุบเล็กน้อยให้แผ่ออกนะคะ ช่วยเพิ่มความนุ่มแล้วก็ช่วยให้ตัวน้ำหมักซึมเข้าไก่ได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ไก่ดูชิ้นใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ ไม่ต้องทุบรุนแรงมากจนกระทั่งไก่ฉีกนะคะ จริงๆเขาจะมีอุปกรณ์สำหรับทุบโดยเฉพาะนะคะ ป้าไม่มีก็เลยใช้สากแบบนี้เลยนะจ๊ะ ทำแบบนี้เสร็จแล้วพักไว้ก่อนค่ะ อกไก่ครึ่งกิโลป้าได้อกไก่เป็นชิ้นๆมาทั้งหมด 3 ชิ้น แต่ละชิ้นตัดแบ่งเป็น 8 ชิ้นเล็ก ดังนั้นป้าได้อกไก่ชิ้นเล็กมาทั้งหมด 24 ชิ้นนะคะ เตรียมเนื้อไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วไปหมักไก่กันค่ะ ใช้นมสด 150 ml นมกล่องได้นมขวดได้นมโรงเรียนก็ได้ค่ะ เติมน้ำส้มสายชูลงไป 1 ช้อนชาครึ่ง สาเหตุที่ป้าเติมน้ำส้มสายชูลงไปเพื่อเลียนแบบการทำบัตเตอร์มิลค์นะคะ ว่ากันว่าจะช่วยให้เนื้อไก่นุ่มขึ้น ใครว่าก็ไม่รู้แหละ จะไม่ใส่น้ำส้มสายชูได้ไหมล่ะป้าก็แล้วแต่นะคะ ไม่ใส่ก็ได้ เสร็จแล้วตั้งทิ้งไว้เป็นเวลา 5 นาทีค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าตัวนมจะมีลักษณะเป็นเหมือนลิ่มๆแบบนี้นะคะ เติมกระเทียมสับลงไป 1 ช้อนชาครึ่ง น้ำตาลทราย 1 ช้อนชา เกลือ 1 ช้อนชา ไข่ไก่ 1 ฟอง ป้าใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 แต่เบอร์อื่นก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็นำเนื้อไก่ที่เตรียมไว้ใส่ลงไป ผสมส่วนผสมให้เข้ากัน หาอะไรคลุมแล้วนำแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเป็นเวลาสัก 2 ชั่วโมงค่ะ แช่นานกว่านี้ก็ได้ ถุงที่ใช้คลุมเลือกที่สะอาดสะอาดนะจ๊ะ มาเตรียมแป้งที่ใช้ชุบทอดไก่กันค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 130 กรัม หรือ 1 ถ้วยตวง แป้งข้าวโพด 65 กรัม หรือครึ่งถ้วยตวง พริกไทยครึ่งช้อนชา พริกไทยอันนี้ป้าตำเองนะคะ ตัวสุดท้ายเกลือเศษ1/4ช้อนชา แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ป้าคะหนูไม่อยากผสมแป้งเองแบบนี้น่ะ หนูใช้แบบว่าแป้งทอดกรอบแป้งโกกิอะไรพวกนี้เลยได้ไหม ป้าไม่ได้ทดลองไว้นะคะ แต่คิดว่าก็น่าจะได้ หลังจากหมักไก่เรียบร้อยแล้ว ตั้งไก่ทิ้งไว้นอกตู้เย็นให้หายเย็นก่อนนะคะ จากนั้นนำไก่มาสะบัดสะบัดน้ำหมักส่วนเกินออกค่ะ แล้วก็จุ่มลงไปในตัวแป้งที่เราเตรียมไว้ คลุกให้ทั่วสะบัดแป้งส่วนเกินออก จากนั้นนำลงไปทอดได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบแป้งหนาๆหน่อยนะคะ สามารถนำไก่ที่ชุบแป้งแล้วเนี่ยกลับไปชุบในน้ำหมัก แล้วก็กลับมาชุบแป้งอีกรอบหนึ่งได้ค่ะ แต่มันก็จะเปลืองแป้งขึ้นนะคะ ถ้าแป้งไม่พอเตรียมแป้งเพิ่มเอาแล้วกันเนาะ นำน้ำมันพืชใส่กระทะแล้วตั้งไฟให้ร้อน ป้าใช้น้ำมันปาล์มในการทอดนะคะ นำไก่ใส่ลงไปทอดให้พอสุกค่ะ ไม่ต้องให้สุกดี ไม่ต้องให้เหลืองนะคะ เอาแค่พอสุก เพราะว่าป้าจะทำการทอด2รอบค่ะ ป้าว่าทอด2รอบไก่มันเหมือนจะฉ่ำๆกว่า แต่ถ้าใครไม่อยากทอด2รอบเหมือนป้าทอดรอบเดียวให้มันสุกเหลืองไปเลยก็ได้นะคะ ถ้าจะทำการทอด2รอบเหมือนป้า ใช้เวลาในการทอดรอบแรกไม่กี่นาทีค่ะ เอาแค่พอแป้งมันแบบว่าสุกนิดนึงแบบนี้ค่ะ ยังไม่เหลืองนะเห็นไหม ช้อนขึ้นมาเลย แล้วเดี๋ยวพักผึ่งไว้บนตะแกรงให้หายร้อน เพื่อให้ความร้อนที่มันคงเหลืออยู่ในตัวไก่อะค่ะ ช่วยทำให้ไก่ด้านในค่อยๆสุกนะคะ จากนั้นเราจะนำไก่กลับมาทอดซ้ำจนกระทั่งเหลืองตามต้องการอีก1รอบ ในระหว่างที่รอไก่ที่ทอดรอบแรกเย็นนะคะ ก็ทยอยทอดไก่ส่วนที่เหลือไปเลยค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะตอนทอดเนี่ยน้ำมันมันจะแบบว่ามีตะกอนของตัวแป้งที่ใช้ทอดตกอยู่ข้างล่างนะคะ คอยช้อนออกด้วยก็ดีค่ะ ป้าทอดไก่ทั้งหมดเสร็จ ไก่ชุดแรกที่ตักขึ้นมาพักผึ่งไว้บนตะแกรงก็เย็นพอดี จับไก่ชุดแรกเนี่ยค่ะ ลงมาทอดซ้ำจนกระทั่งสุกเหลืองตามต้องการเลยนะคะ ไก่ทอดสูตรนี้ไม่ได้กรอบแบบกรอบกรวบเหมือนเกี๊ยวทอดนะคะเขาจะออกแบบยังไงล่ะ กรอบที่ผิวๆนิดหน่อย แต่ว่าข้างในเนี่ยจะนุ่มๆ อยากกรอบมากกว่านี้ลองเอาแป้งทอดกรอบผสมกับน้ำเย็นแล้วนำไก่ไปชุบทอดดูก็ได้นะคะ คือมันมีหลายสูตรมากเลยในการทอดไก่ ปรับเปลี่ยนเอาเองตามความชอบเลยนะจ๊ะ ทำซ้ำแบบนี้จนครบทุกชิ้นนะคะ จากนั้นนำไก่ที่ทอดแล้วเนี่ยพักผึ่งไว้บนตะแกรงค่ะ ตอนนี้มาเตรียมในส่วนของขนมปังกันนำขนมปังเบอร์เกอร์มาค่ะ อันนี้เป็นขนมปังเบอร์เกอร์ไซส์เล็กนะคะ ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่บางร้านมีขาย Shopee มีขาย Lazada มีขาย หรือจะซื้อของแมคโครก็ได้นะคะ เป็นตัว soft roll แบบนี้ค่ะ ขนาดขนมปังแต่ละที่มันอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะ เลือกเอาที่ชอบแล้วกันเนาะ แบบ charcoal แบบนี้ก็สวยดีค่ะ แต่ว่าราคาจะแพงกว่าแบบปกตินะจ๊ะ ทำเองก็ได้ป้าเคยลงสูตรไปแล้วด้วยเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นำขนมปังมาผ่าแบ่งครึ่ง ทาเนยตามชอบใช้เนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ นำลงไปจี่บนกระทะให้พอเหลืองๆเกรียมๆค่ะ เอาสีประมาณนี้นะคะก็ตักขึ้นได้เลย ประกอบร่างเบอร์เกอร์กันนะคะนำขนมปังที่เตรียมไว้มา ใส่ผักตามชอบ วางไก่ทอดลงไป บีบซอสมะเขือเทศ มายองเนส ซอสมะเขือเทศป้าใช้ของโรซ่าค่ะ มายองเนสป้าใช้สวีทมายองเนสของเบสฟู้ด วางชิ้นมะเขือเทศลงไปถ้าชอบ แต่ถ้าใส่มะเขือเทศแล้วรีบกินนะคะ เดี๋ยวมันจะเสียง่าย ประกบด้วยขนมปังอีก1ชิ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครจะทำขาย ป้าใส่กล่องเบอร์ P29 นะคะ ขนาดไม่ได้วัดไว้ขออภัยค่ะ ใครจะเลือกใช้กล่องเบอร์อะไรแบบไหนแนะนำว่าให้ดูขนาดของตัวขนมปังเบอร์เกอร์ที่ใช้ให้ดีๆก่อนนะจ๊ะ วันนี้ป้าได้เบอร์เกอร์ออกมาทั้งหมด 24 ชิ้นเลยค่ะ อย่างที่ป้าบอกไว้ช่วงแรกไก่แต่ละชิ้นเราหั่นเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ หลังจากทอดเสร็จถ้าชิ้นไหนใหญ่ตัดออกค่ะ แล้วเอาไปแปะกับชิ้นที่เล็กแบบนี้นะจ๊ะ ทำเสร็จแล้วเก็บไว้ได้นานไหมคะป้าไม่นานนะคะ ควรจะรีบกินค่ะ ยิ่งถ้าใส่ผักด้วยนะ เก็บไว้นานผักเหี่ยว แล้วยิ่งถ้าใส่มะเขือเทศด้วยมันจะเสียง่ายค่ะ ถัดมาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบตัวไก่หมักก่อนนะคะ อกไก่ครึ่งกิโลป้าซื้อมา 30 บาท ราคาพวกนี้นะคะ ขึ้นกับสถานที่ซื้อในห้างซื้อในตลาด ซื้อโลตัส ซื้อที่ท็อปส์แต่ละที่ราคาไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็อยู่ที่ช่วงด้วยค่ะ บางช่วงถูกบางช่วงแพง นมสดตีไป7บาท50สตางค์ น้ำส้มสายชู 25 สตางค์ น้ำตาลทราย 10 สตางค์ เกลือ 10 สตางค์ กระเทียม 25 สตางค์ ไข่ไก่ 3บาท50สตางค์ ราคานี้อิงจากราคาไข่ไก่เบอร์ 2 แบบยกแผง รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับไก่หมัก 1 สูตร 41 บาท 70 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบตัวแป้งที่ใช้คลุกค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 3บาท51สตางค์ คิดจากแป้งสาลีอเนกประสงค์ตราดาวฟ้า ที่กิโลกรัมละ 27 บาท ราคานี้อิงจากแมคโคร แป้งข้าวโพด 4บาท46สตางค์ พริกไทยตีไป 1 บาท เกลือกะเอาว่าสัก 10 สตางค์นะคะ ป้าใช้เกลือน้อยกว่าตัวที่หมักไก่อีก ทำไมคิดเท่ากันก็กะกะเอาเนาะ รวมค่ะ 9บาท7สตางค์ ใครเคลือบแป้ง2รอบใช้แป้งเยอะกว่านี้ทำแป้งเพิ่มบวกค่าแป้งเพิ่มเข้าไปเองนะจ๊ะ ต้นทุนวัตถุดิบแป้งและไก่หมักรวมกันจะอยู่ที่ 50 บาท 77 สตางค์ ป้าทำได้ทั้งหมด 24 ชิ้นนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบต่อชิ้นก็จะอยู่ที่2 บาท 12 สตางค์ค่ะ ใครหั่นเล็กกว่านี้หั่นใหญ่กว่านี้ทำจำนวนชิ้นได้แตกต่างจากป้าคิดเองอีกทีนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่าประกอบร่างเป็นเบอร์เกอร์ 1 ชิ้นแล้วต้นทุนวัตถุดิบอยู่ที่เท่าไหร่ ขนมปังตีไป 3 บาทนะคะ ใครสั่งจาก Shopee Lazada อะไรพวกนี้ดูราคากันเอาเองแล้วอย่าลืมบวกค่าขนส่งด้วยนะจ๊ะ เนย 75 สตางค์ ผัก 50 สตางค์ ไก่และแป้งที่ใช้ชุบ 2 บาท 12 สตางค์ น้ำมันที่ใช้ทอดไก่ตีไป 1 บาทช่วงนี้น้ำมันแพงค่ะ ซอสและมายองเนสตีรวมกันไปว่า 50 สตางค์ กล่องที่ใช้ใส่นะคะอยู่ที่ 1 บาท 10 สตางค์ค่ะ รวมต้นทุนวัตถุดิบสำหรับเบอร์เกอร์ไก่ทอด 1 ชิ้น 8 บาท 97 สตางค์ ชิ้นไม่ใหญ่นะคะ ชิ้นเล็กๆ ต้นทุนก็สูงอยู่เหมือนกันเนาะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ แนะนำให้คิดเองอีกทีนะ ถ้าอันไหนมันแพงไปก็ลองหาแหล่งวัตถุดิบที่ถูกกว่านี้ดู หรือลดปริมาณวัตถุดิบที่ใช้ลงนะจ๊ะ และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจิปาถะอื่นๆ ใครจะทำขายอย่าลืมบวกพวกนี้เข้าไปด้วยนะจ๊ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ